2 นาทีเซตฉากครับผม2 นาทีเซตฉากจับเวลาเลย
เซ็ตเลยลูก เวลาเดินไปแล้วนะคะ ละคุย
ยังชอบน้องปั๊บอยู่เลย
ฉันเนี่ย
เอาจับเหรอเอ้ยไม่ตั้งฉากเหรอ
อ้าว ไม่เซ็ตเหรอลูก
เซตป่ะเอา
อ๋อเซ็ตเครื่อง
เอาเซตเครื่อง
นี่จะบอกว่าละเทยหลับน้องเฟรมแล้ว
อิเล็กทรอนิกส์
แต่ว่าน้องปั๊บเนี่ยน่ากินจริงๆนะ
อ่ะ เซตฉากเสร็จแล้วครับผมจับเวลาเลยตอนนี้พวกเราพร้อมนะครับผมไม่รอช้าครับขอเสียงปรบมือ
ยังไงเฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ ขอเสียงดังๆให้กับคณะ
แพทยศาสตร์ครับ
เริ่มจับเวลา
แค่หอบอยู่ใต้คณะแพทย์ นอนกันมาตั้งแต่รุ่นย่าแมวแล้ว พวกเราอยู่ที่นี่มานานนาน นานพอที่จะเห็นเรื่องราวของนักศึกษาแพทย์มารุ่นแล้วรุ่นเล่า นั่นไงคนที่เดินมาชื่อหมอพักจบจากที่นี่ไปนานหลายปีแล้ว ย่าแมวเคยเล่าให้ฟังว่าหมอพักนี่แหละแสบไม่เบา ก่อเรื่องไว้ไม่น้อยเลยทีเดียว
ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ เชี่ยสอบติดหมอแล้ว yes เฮ้ยมึงติดเปล่ากูติดหมอนะ
เข้ามาเรียนได้แล้วนะครับบอกเลยว่าโคตรดีเลยครับ บอกเป็นไงนะไม่มีใจนะอยู่เป็นเรียนครับ รู้ที่มาสองคนคุยเจ็บแค่เพราะต้องทิ้งเธอมาได้นะ ก็เป็นคนนะอยู่กับบางนะเราเป็นเรียนครับ
เฮ้ยนี่ดีใจจนเสียสติไปแล้วปะเนี่ย เออแล้วชื่ออะไรกันอะเราชื่อหลิวนะ
หรือเรียกว่าเจ๊หลิวก็ได้ เราอ่ะชื่อจามนะ
หรือเรียกสั้นๆว่าโง่จามก็ได้ แล้วนายอะชื่ออะไรติดหมอที่นี่เหมือนกันใช่ปะ
เราชื่อพัดนะ ดีเลยเจอเพื่อนใหม่ เนี่ยมาคนเดียว หิวแล้วอ่ะ ไปหาอะไรกินกันก่อนไหม
ไปดิ ไปกินขนมกัน เดี๋ยวให้เจ๊พาไป แถวเนี้ยเจ๊เซียน หนุ่มๆสหเวชอะเจ๊อะฟาดเรียบหมดแล้ว
ถูกปากไปเลย
ฮัลโหลแม่ เตอร์สอบหมอได้แล้วนะ ทีนี้แม่จะได้ไปอวดแม่คนอื่นได้ละว่าลูกฉันติดหมออะ แต่บอกไว้เลยนะ ยังไงเตอร์ก็ไม่ออกจากที่เดิมมาเรียนหมอที่นี่แน่ๆ
ทุกคนเราพร้อมลุยกันปะวะ
เป็นที่รู้กันดีครับ ว่าคณะเราเรียนหนักมาก แต่ถึงเรียนหนักแค่ไหน เรื่องรักเราไม่นาย
เข้ามาใกล้ๆให้เห็นชัดๆชัดๆชัดๆพวกเราหล่อสัตว์จะหาว่าคุย
หลายๆ คนคิดว่าคณะเราเนี่ยจบยากใช้เวลาตั้ง 6 ปี
ไม่จริงค่ะ เราอยู่ภายใต้กฎง่ายๆเพียงข้อเดียว
สอบไม่ตกจบชัวร์
เออพวกนี้ไม่ข้อมี สอบที่นายไม่ตอบเพราะอ่านไม่เสร็จไม่เสร็จไม่เสร็จถ้าทำข้อสอบมีข้อมีเคล็ดมีเคล็ดมีเคล็ดน่ารักตัวเองต้องเรียนที่นี่
คณะเราอนุญาตให้จบตั้ง 12 ปีนะเว้ย
12 ปีจบ แล้วใครจะไปกล้ารักษากฎมึง
ทำไมไม่มีทำไมไม่มี แล้วทำแบบนี้ ถ้าสาบเรามาลุยกันให้เห็นชัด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 ว่าอยู่ทัศาสตร์ทำไมไม่มี
พวกกองสารมันเต้นอะไรกันวะ คิดว่าเท่มากไง เด็กคณะนี้แม่งเอ๋อชิบหายเลย ไม่เหมือนเพื่อนที่วิทย์วะ ยิ่งอยู่ยิ่งบ้ากว่าจะจบ 6 ปี บ้าตายกันพอดี
สวัสดีครับ ใช่ครับ นี่ฮันเตอร์พูด ครับ ผมเป็นลูกชายของเขาครับ อะไรนะ แม่ผมรถคว่ำ ครับ ครับ ได้ครับ ได้ครับ ผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลย แม่ แม่ต้องไม่เป็นอะไรนะ แม่ต้องรอเตอร์นะ แม่อย่าเพิ่งทิ้งเตอร์ไปนะ
นักศึกษาแพทย์ที่เนี่ยผูกพันกับดาวมากๆเขาชอบดูดาวกัน วันไหนว่างๆนะ ก็จะไปนั่งเล่นที่สะพานดาวหน้าคณะ แต่ถ้าวันไหนเห็นดาวไม่ค่อยชัดเนี่ย เขาก็จะไปชมดาวแถวๆเชียงรากนี่แหละ
ซ้อลีโอขวด
ลีโอหมด เหลือแต่ช้าง
งั้นเอาช้าง export นะ ไม่เอา draft
Export หมด draft ไม่มี เหลือแต่นี่ น้ำดื่มตราช้าง อาเจเฮ่ เราเล่น อ๋อต้องออนอยู่แล้ว
เฮ้ยทำไมชีวิตกูมันบัดซบได้ขนาดนี้วะ
สาวมาได้ด้วย มีไม่บุกคุมเหรอวะ
ระดับกูอะเมียอยู่นี่
โห มึงแม่งพ่อบ้านใจกล้า
ไม่ กูอะโดนเมียตรงนี้ ใช่เตอร์บอกวะทำไมมันมานั่งอยู่คนเดียว
เออ น่าจะใช่ ไปนั่งกับมันมา ที่อื่นเต็มกันหมดแล้วอะ
เฮ้ยเตอร์ เป็นไงมาไงมานั่งคนเดียววะ พวกกูนั่งด้วยได้ป่าวะ
เออ นั่งเลย กูมีปัญหานิดหน่อยวะ เลยขึ้นมานั่งคลายเครียด
ปัญหาอะไรวะ บอกกูได้นะ
แม่กูไม่อยู่แล้ววะ
เฮ้ยเตอร์ กูเข้าใจมึงนะเว้ย แต่เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมดา
กูไม่ได้เสียใจเรื่องนั้น กูเสียใจที่กูไม่เคยได้ทำตัวเป็นลูกที่ดีตอบแทนท่านเลย ที่ผ่านมากูดีแต่ทำให้ท่านเสียใจ เพียงเพราะว่าทิฐิของกูเอง
เฮ้ยไอเตอร์ มึงฟังกูนะเว้ย คนเราอ่ะมันไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้ ถ้ามึงมัวแต่จมอยู่กับมันอ่ะ มันก็มีแต่จะยิ่งแย่ เก็บมันไว้เป็นบทเรียน เป็นแรงบันดาลใจให้มึงตั้งใจเรียน เอาวิชาความรู้ไปช่วยคน อย่างที่แม่มึงเคยหวังไว้ในตัวมึงไว้
น้องไม่เป็นไรนะ แต่ว่าจ่ายตังค์ซอก่อนไหมอ่ะ
ช่วงสอบทีไรอ่ะ เด็กคณะเนี้ยเขาอ่านหนังสือกันหนักมาก มีกลเม็ดอะไรอ่ะ ต้องงัดออกมาให้หมด
โห อะไรเยอะแยะวะ เยอะขนาดนี้ใครจะจำหมด
เออจริง กินเทคเข้าไปทั้งเล่มยังจำไม่หมดเลยปะวะ
เรียนมาตั้งกี่ปีแล้ว มึงยังท่องจำไม่เป็นอีกเหรอวะ มันต้องจำเป็นเพลงเว้ย
จริงเว้ยจำแบบปกติอะจำไงก็จำไม่หมดหรอก เดี๋ยวกูไอเตอร์ทำให้ดูเอง
ใครไม่ดีนั้นคือ HDR หาใครไม่อยากรวนที่อยากสิ่งดีๆไม่ดีเอาไปได้
ออกข้อสอบยากชิบหายเลย ไล่กูออกก็ได้นะทีหลังอะ
ยากขนาดนี้ใครจะทำได้วะโธ่
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ เออสงสัยอยากได้คะแนนจนตัวสั่น
โอ้ยพี่แม็กเนี่ยมันสุดยอดจริงๆเว้ย top sec แน่นอนกู
เฮ้ยมะทำได้เหรอวะทำไมมึงอารมณ์ดีจัง
อ๋อ ก็ได้นิดหน่อยว่ะ เกินมีนกูว่าบุญแล้ว
ไม่เหมือนคล้ายข้อสอบเลยวะเฮ้ยพวกมึง
เฮ้ยจ้าบเอาของกูคืนมา
ไหนดูดิ เฮ้ย แม่งใช่เลยนี่หว่า
ใช่ข้อสอบเหรอวะ
ใช่เลย กระดาษ Double A รุ่น i Comfort กระดาษที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ
ไอ้สัตว์พัดไอ้ขี้โกง ทำไมวะพัดทำไมมึงทำแบบนี้
โพยมันดีนี่หว่ากูอดเอาเข้าไปไม่ได้
ไม่ใช่ ทำไมมึงมีโพยแล้วมึงไม่แบ่งพวกกูวะ อย่าเถียงเลยมึง
เฮ้ยเฮ้ยมึงหยุดดิ ไอ้จ้ามึงไปแย่งมันดิ
โพยมันเป็นของกู กูจะให้ใครหรือไม่ให้ใครก็ได้เว้ย
เออ กูก็ไม่ได้อยากได้โพยจากพี่แม็กอะไรของมึงหรอก อยากได้คะแนนเยอะก็ตามใจมึง ไปเว้ยพวกเรา
ดูหน้าแล้วคิดมันถึง เขาไม่น่าจะทำอย่างนั้นป่ะ เออไม่ได้อ่ะ
ใจเย็นนะครับใจเย็นนั่งก่อนครับนั่งก่อน ค่อยๆพูดนะครับเดี๋ยวหมอจะขอซักประวัติก่อนเพราะว่าคนไข้ตอบไม่ไหวแน่เลย
โอ้ยถามเถอะหมอ
ครับครับครับว่าแต่คนไข้ชื่ออะไรเหรอครับ
มันชื่อถ้วยครับ แต่จริงๆอ่ะมันชื่อขนมถ้วย แต่ตอนที่มันชื่อขนมถ้วยไม่ใช่อะไร คือแม่มันอะแพ้ท้องแล้วอยากกินขนมถ้วย แล้วก็ตอนนี้ก็อยากกินขนมถ้วย
ละเอียดไปแล้วเคสละเอียดไปแล้วพอเลยมึง
ครับครับคนไข้ชื่อขนมถ้วยว่าแต่อาการเป็นยังไงครับปวดตรงไหน
เออคือตอนแรกมันปวดเหมือนปวดขี้ แต่พอมันไปขี้ก็ขี้ไม่ออก ทีนี้ก็ปวดข้างซ้าย ย้ายไปข้างขวา เอาไปก็ย้ายไป
โอ้ย พอพอพอกูพูดเองกูพูดเองหมอครับคือผมปวดท้องมากเลยครับตอนนี้ผมปวดที่สะดือครับแล้วผมก็หนาวสั่นด้วยครับแถมผมคิดว่าผมมีไข้หน่อยๆด้วยครับเนี่ย
ชัดเลย ชัดเลยไส้ติ่งอักเสบผ่าตัดไม่เคยผ่าอาจารย์ครับ อาจารย์ครับ คนไข้ไส้ติ่งอักเสบครับ
ฮัลโหลตัวเองมีอะไรหรือเปล่าคือ
คือมีอะไรจะคุยด้วยอ่ะ
ได้ได้แต่ขอเวลาอีกแป๊บเดียวได้ไหม
เดี๋ยวจ้าฟังเราก่อนดิ
คือว่าตอนนี้เรา
เราเลิกกันนะ อยู่ๆเธอออกมาไม่ไหวจริงๆ
คุณหมอคะ นี่ค่ะ
โอ๊ย ทำไมทุกคนต้องกดดันกูวะ
เนาะ
ที่กูทำก็อยากให้พ่อแม่ภูมิใจ จะอะไรกันนักกันหนาวะ ได้ ในเมื่อทุกคนไม่เห็นกูมีตัวตน กูก็จะหายไปจากโลกนี้ ให้พวกมึงพอใจ
พวกมึงไอ้พัดมันขึ้นทำอะไรวะ
มันคงแค่อยากไปชมวิวว่าเปล่า
เดี๋ยวมันแปลกๆนะ มันดูเศร้าอ่ะมันร้องไห้ด้วยอ่ะ เฮ้ยมันจะฆ่าตัวตายปะวะ ไอ้พัดไอ้พัด มึงขึ้นไปทำอะไรบนนั้นวะมันอันตรายนะเว้ยลงมา
มึงไม่ต้องมายุ่งเลยเจ๊ มึงก็เกลียดกูใช่ปะ กูมันเหี้ย
เดี๋ยวแล้วมันเกี่ยวอะไรกัน มึงขึ้นไปข้างบนทำไม
กูก็จะฆ่าตัวตายไง ให้พวกมึงสบายใจที่ไม่มีกู
ตึกสูง3 ชั้นมันจะตายเหรอ
เฮ้ยเจ๊ ปากมึงนี่นะห่วงเพื่อนก่อนไหมล่ะ
เฮ้ยพัดลงมาคุยกันดีๆก่อนเถอะมันอันตราย
พวกมึงจะมาพูดดีอะไรกันตอนนี้วะ พวกมึงปล่อยกูไปเถอะ ยังไงชีวิตกูก็ไร้ค่าไปแล้ว
พัดมึงฟังกูนะเว้ยสิ่งที่มึงทำอ่ะมันผิด มึงเอาโพยเข้าห้องสอบอ่ะมันสมควรแล้วเหรอวะ มึงคิดดีๆดิวะอย่าทำอะไรโง่ๆ
พวกมึงแม่งไม่เข้าใจกัน กูกดดัน กูแค่อยากให้พ่อแม่กูภูมิใจ กูทำแบบนี้มันผิดเหรอวะ พ่อแม่กูเหนื่อยมานาน กูแค่อยากเอาเกรดดีๆไปให้ท่านชื่นใจ แต่พวกมึงไม่เคยเข้าใจกูเลยวะ
ไอ้พัด กูเข้าใจมึงนะเว้ยว่ามึงอ่ะอยากให้พ่อแม่ภูมิใจ แต่มึงคิดดูดีๆนะ ถ้าพ่อแม่มึงรู้ว่ามึงอ่ะเอาโพยเข้าห้องสอบไม่ได้ตั้งใจทำข้อสอบด้วยตัวเองจริงๆอ่ะ พวกท่านจะรู้สึกยังไงวะ ทีนี้มึงคิดตามกูนะ วันไหนอ่ะที่มึงต้องรักษาคนไข้จริงๆเขาอยากรู้คะแนนหรือเกรดมึงปะวะ หรือเขาอยากได้รับการรักษาด้วยความรู้ที่ถูกต้องมากกว่า มึงเข้าใจที่กูพูดใช่ไหมวะพัด มึงใจเย็นนะเว้ย
เออไอเตอร์ กูเข้าใจแล้วว่ะ กูจะทำคะแนนให้ดี เกรดให้ดีได้ด้วยตัวกูเอง ด้วยความรู้ความพยายามของตัวกูเอง ต่อไปเนี้ยกูจะไม่โกงอีกต่อไปแล้ว กูจะทำให้พ่อแม่ภูมิใจด้วยตัวเอง กูรู้แล้วว่าอะไรสำคัญที่สุดสำหรับการเป็นหมอ ขอบคุณมึงมากนะเตอร์ เฮ้ย เจ๊กับจ๊าบด้วย
เออ เรื่องนั้นไว้ก่อนเถอะ กูว่า มึงลงมาก่อนเถอะนะ กูว่าล่ะ ไอสัตว์ กูเสียว กูขาอ่อนแล้วเนี่ย
เออเออโอเค พวกมึงลองนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเสียงดังๆให้กับคณะแพทยศาสตร์ค่ะ